ชื่อตีชยานะคะ เป็นฝ่ายบุคคลของบริษัท
ครับ
Bangkok Search Technology นะคะ คือบริษัททำเกี่ยวกับรับทำสื่อโฆษณาบนออนไลน์โซเชียลมีเดีย
ครับ
เช่นพวก Facebook Google ตำแหน่งที่เรากำลังมองหาอยู่เป็นตำแหน่งของ Digital Media Sales ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนสมัครเยอะมาก
ครับ
แต่ไม่ใช่สายที่เราต้องการ เราต้องการคนที่เป็นเซลล์ที่เคยขายสื่อโฆษณาทางด้านโซเชียลมีเดีย
ครับ
เซลล์ขาย media มาก่อน
อืม
ใช่ ซึ่ง media มันก็มีหลายแบบนะคะ ส่วนใหญ่ที่สมัครเป็นเซลล์ขายพวก
ครับ
Shopee Lazada ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ
ครับ
หรือขายพวกอีคอมเมิร์ซอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
โอเค โอเค
เราจะเป็นขายแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับพวก Google Facebook
ครับ ครับ
ไลน์ โอ เอ อะไรพวกนี้
อืมอ่ะ
ครับ
ซึ่งหายากมากที่เขาเคยไปขาย เพราะส่วนใหญ่แล้วที่สมัครเข้ามาจะเป็นพวกเซลล์ขายโรงแรม ร้านอาหารที่ทำสื่อโฆษณา
ครับ ครับ
บน Shopee อะค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่วันนี้ก็เลยมีโอกาสค่อนข้างที่จะท้าทายเหมือนกันว่าเอออยากจะลองของ
ครับ อ่า
JOBTOPGUN ว่าจะสามารถเจอบุคคลที่เหมาะสมกับในตำแหน่งที่เรา
ครับ
โอเค
กำลังมองอยู่ไหม
ได้ งั้นผมทวนโจทย์นะครับอ่ะพูดกันแบบง่ายๆก็คือว่าเราอยากได้เซลล์ที่ขายพวก Google Ad Facebook Ad เอส อี โอ อะไรพวกนี้มาถูกไหมครับ เป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอล
แพลตฟอร์มดิจิตอลหมดเลยถูกไหมครับ
ไลน์ Official Account นะฮะ ไลน์ โอ เอ งั้นเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเรา fix ชื่อนี้ไปก่อน
อ่าได้ เราตัวชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมเนี่ย ลองใช้เป็น Media ไหมครับ Media Sales อย่างเงี้ย Media and Advertise โอเค แล้วก็อีกอันนึงลองใช้เป็น Sales ธรรมดาไหม แล้วเดี๋ยวเราไปตัดจาก keyword อีกทีหนึ่งกับ Industry ดีไหม Account Executive แบบนี้ โอเค
เอ อี นี่แนะนำว่าต้องใส่เพราะว่าถ้าเป็นขายแบบพวก
ใช่ใช่
เราใส่แล้ว เอ อี แต่ว่า เอ อี เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับแค่ประสานงานกับลูกค้าไม่ได้ออกไปหาขายแต่ของเราอ่ะมีทั้ง
อืม
เอ อี มีทั้ง เอ เอ็ม มีทั้ง ซี เอ็ม คือของเราเนี่ยเป็นแค่ทำยังไงแค่คุณไปขายแล้วให้ลูกค้ามาทำโฆษณาที่
ฮะ อ่า
ครับ
เหลือจะเป็น production หลังบ้านหน้าที่คุณน่ะไปหาลูกค้าใหม่ๆใหม่ๆไปบอกเขาว่า Facebook มันทำงานยังไง
จริง
ไลน์ทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงๆผมแนะนำว่า เอ อี เลือกได้นะครับ เพราะว่าผมก็เป็น เอ อี เหมือนกันขายเหมือนกันครับ เอางี้ผมคิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมเนี่ยน้องป๊อปเราเลือกตัว Sales Rep เข้าไปด้วยดีไหมหรือว่ายังไงดี
คุณเตชะเดี๋ยวเราเลือก sales
ลองลอง
rep ไปแต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปตัดที่
อ่าเราเลือก Sales Rep นะครับ
keyword อยู่ดีทีนี้เซลล์เลือกไปเผื่อมันน่าจะขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ keyword
มี ในแชทมีคนแนะนำมานะครับ เป็น Google Ad Facebook Ad Online Ad Line Ad อย่างนี้ใช้ได้เลยไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ
ทีมงานจัดเลยนะครับ Google Ad นะครับ แล้วก็ Ad คำเดียวนะครับ
จริงๆอาจจะเพิ่ม ไลน์ โอ เอ เข้าไปด้วยนะ
ได้นะครับ แล้วก็ Facebook Ad นะครับ แล้วก็ Line Ad นะครับ อ่า มีละนะครับ ไลน์ โอ เอ
อ่ะ
Ad มี S ด้วยนะครับ เอ ดี เอสประมาณนี้ไหมครับ
อ๋อได้ได้
คุณติยา เพราะว่าถ้าเราใส่แบบ keyword ที่มันกว้าง อย่างเช่นแบบพวก Media Agency
เออลองลองดู
ออนไลน์ มันจะกว้างเกินไปหน่อย ลองเจาะแบบนี้ดีไหมน้องป๊อป
ดีครับเดี๋ยวลอง
โอเค อ่ะ ลองดูตรงนี้เท่านี้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวถ้ามันขาดตกยังไงอะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มในส่วนของตัว keyword เพิ่มเติมได้นะครับ โอเค อ่ะ ลองดูนิดนึง อันนี้เป็น เอ อี นะครับ แล้วก็ดูใน keyword นิดนึง อ่า อันนี้ก็จะขายนะครับ โอเค มีคำว่า Facebook อ่ะ ลองดูคนถัดไปนิดนึงนะครับ ทีมงาน นี่เป็น Digital Marketing Account Executive
อ่าอย่างเงี้ยเขาน่าจะขายเกี่ยวกับ Facebook Ad
อันนี้น่าสนใจนะครับ เป็น Sales นะครับ เฮ้ย ผมคิดว่าคนนี้ตรงนะครับ
อย่างคนเนี้ย sales executive เนี่ยชื่อบริษัท Lady Planet เนี่ยตรงเลยเนี่ยคู่แข่งเรา
อ่ะ
โอเค
นะครับ เพราะฉะนั้น keyword เนี่ยผมว่าเรามาถูกทางละ step หนึ่ง
ครับเสริมนิดนึงนะครับ แนะนำว่าเวลาที่คุณตยาเห็น keyword แบบนี้ครับ เราสามารถ Copy คำไปเพิ่มเติมได้อย่างเช่นโฆษณา Google อย่างเงี้ยจากตัวเรซูเม่ที่เราเจอแบบนี้นะครับ เราสามารถ Copy ไปวางเพิ่มในส่วนของตัว keyword search ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราเจอคนที่มันค้นหาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แบบนี้ตรงแล้วถูกไหมครับ
ตรงค่ะเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยน
keyword
keyword เพราะว่าประสบการณ์เขาเอาไม่เยอะเขาเอาแค่แบบสองปีแล้วอายุก็จำกัดแค่ไม่เกินยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยมันมันกำหนดได้ไหม
อ๋อ อ๋อโอเคถ้างั้นเราลองกรองดูไหมน้องป๊อปลองกรอง
กรองอายุเลยก็ได้ครับ
อ่ากรองอายุเลยก็ได้
ครับผมแนะนำว่ากรองอายุไปเลยไม่เกินยี่สิบแปดนะครับเช
อืม ใช่แล้วก็อายุงานแค่สองปีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์ก่อน
กรองได้ใช่ไหม
เทคนิคครับด้วยความที่ตัวกรองเรามีเยอะนะครับ ทุกท่านเทคนิคในการใช้นะครับ ให้กดกรองหนึ่งเงื่อนไขนะครับ แล้วกรองดูหนึ่งทีนะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะกรองในส่วนของอายุก่อน เราใส่อายุไม่เกินยี่สิบแปดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเราอยากจะกรองประสบการณ์สองปีขึ้นไป ก็ค่อยไปตัดอีกทีหนึ่ง
มีคำถามค่ะอันนี้
ครับผม
ครับ
มันไม่สามารถดูอ่า job description เนื้องานที่เขาทำได้ใช่ไหมคะไป
ดูได้ครับดูได้
กี่
ทีมงานหาคนเมื่อสักครู่ถ้ายังอยู่นะครับเดี๋ยวให้คุณตริชยาดูสั้นๆแล้วกันไม่รู้คนเมื่อกี้หายไปหรือยังนะที่คุณตริชยาบอกว่าเจอบริษัทคู่แข่ง <laughs> หาย
Sales Executive หายไปเลยค่ะ
น่าน่าจะหายไปแล้ว
ไปแล้วเพราะว่าอาจจะเกินยี่สิบแปดหรือเปล่า
ใช่อายุเกินยี่สิบแปดใช่อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ลองดู
ลองยกตัวอย่างคนนี้นะครับคือพอดีว่าในรายการเราอาจจะให้ดูเป็น brief ข้างหน้าแต่ว่าถึงเวลาใช้จริงๆเนี่ยคุณตริชยาคลิกเข้ามาแบบนี้นะครับก็จะเห็นเลยอายุยี่สิบห้าปีขวามือนะครับงานทำอะไรบ้างเนี่ยครับประเภทธุรกิจอะไรตำแหน่งล่าสุดอะไรเงินเดือนเท่าไหร่รับผิดชอบอะไรบ้างเพราะฉะนั้นก็ดูได้ก่อนนะครับแล้วถ้าตรงไม่ตรงออกมาเปลี่ยนดูคนอื่นได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
อืม
อันนี้คือการใช้จริงนะครับ
อันนี้ถ้าดูคนนี้ไม่ตรงเลยเพราะว่า
อ่าไม่เป็นไรครับก็กด
ตำแหน่ง เอ อี ก็จริงแต่พอดูเข้าไปเนื้องานไม่ตรง
อย่างเงี้ยครับสมมุติถ้าเราเข้าไปดูปุ๊บไม่ตรงเงี้ยครับเราก็ปิดไปได้เลยนะครับเราไม่ได้เสียอะไรนะครับ
อืม
ครับแล้วก็มาดูคนอื่นต่อนะฮะ
อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะโชว์ตัว brief profile ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะครับว่าโอเคระบบมันจะไปจับ keyword ตรงไหนนะครับมีอะไรที่ตรงในแบบที่อยากได้นะครับ
เออมันเลือกได้ไหมคะคืออันเนี้ยมันเหมือนกว้างคือจะระบุเจาะจงอีกว่าเอาเฉพาะที่เคยทำเอเจนซี่เท่านั้น
ธุรกิจ
อ๋อได้ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปกรองประเภทธุรกิจนะครับถ้ากลุ่มธุรกิจของ
อืม
เอเจนซี่เนี่ยทีมงานเลือก media นะครับโฆษณาประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะครับโอเคลองดูผลได้เลยนะครับ
โดยรวมพี่ตริยาถ้าด้วย wording วิธีการตัวกรองประมาณนี้ happy ไหมครับกับวิธีการผลลัพธ์
อย่าเสียใจนะยังไม่ happy เพราะว่ามองตรงตำแหน่งเนี้ยก็หามาเกือบสามเดือนสี่เดือนแล้วมันยังไม่ได้มันเหมือนมันชื่อมันใช่แต่พอข้างในอ่ะมันไม่ใช่
เดี๋ยวช้าๆนะครับดูตรงนี้อ่า
แต่คนนี้น่าจะได้ไหม
ถ้างั้น
ใช่เลยเนี่ย Lady Planet ไงคะ
ได้ไหมครับแบบนี้
อ่าคน
คู่
อืม
นี้เป็นอีกคนหนึ่งนะครับของบริษัทนี้นะฮะเดี๋ยวลองคลิกให้ดูนิดหนึ่งแบบนี้
แข่งเรา
แต่คิดว่าเวลา
คน
search จริงๆครับน่าจะต้องเจาะในส่วนของตัว
คน
keyword แบบนี้แหละครับว่าเราอยากได้คนที่ขาย Facebook Ad Google Ad ไอ จี Ad แบบนี้แล้วก็อาจจะเลือกตัวสายที่เป็นเซลล์จริงๆนะครับ
เนี่ยที่เขาบอกปิดการขายได้เราอะมันไม่ใช่แค่ปิดการขายเราจะถามเขาเลยว่าเขาเคยปิดการขายได้ยอดขายต่อเดือนเท่าไหร่แล้วลูกค้าเขาเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ซึ่งในเนี้ยบางทีมันไม่ค่อยมีบอก
ครับ
ใช่
อันนี้ต้องคุยครับอันนี้ผมคิดว่าต้องโทรคุยเป็นเคส
แต่อันนี้ได้นะคนนี้คนนี้ได้ค่ะ
ครับ
หรือหรือ
คนนี้ให้ได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
หลังไมค์ครับพี่ตรีชยาหลังไมค์ลองไปใช้
ต่อ
<laughs> ต้องมาลองใช้บริการกันนะฮะแล้วก็โน้ตไว้อาจจะเป็นคล้ายๆกับเคสคุณก่อนๆหน้านี้นะครับทั้งคุณอภิวันคุณมีนที่แบบถ้ามันมีชื่อเฉพาะแล้วมันตรงอ่ะพี่ตรีชยาไป
เออใช่
search เองเลยแต่เดี๋ยวรบกวน
เอยพี่มีคำถามเพิ่มเติมบางทีเรา search ไปแล้วอะเราติดต่อไปเขาไม่ได้เปลี่ยนงานอันนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาทิ้งโปรไฟล์ไว้นานมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อันนี้จริงๆต้องจีบครับพี่ดียาหมายความว่าเวลาที่เราแสดงผลตรงนี้ครับทีมงานลองขึ้นไปด้านบนนิดนึงได้ไหมครับอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้อัปเดตไม่นานเพราะว่าด้วยความที่ตำแหน่งมันอาจเป็นตำแหน่งเฉพาะทางแต่
ครับ
อ
ว่าอย่างที่บอกคืรับถ้าเราเรารอคนเขาสมัครเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ
ม
search นะครับเราก็ต้อง approach จีบดูอีกทีหนึ่งนะครับต้อง
นะครับ
โอเค
convince ครับต้อง convince ยุคนี้เป็นแบบนี้หมดเลยครับประมาณนี้
นะครับ
โอเค
ครับ
แล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่บริษัทด้วยนะครับ
นี่ อืมได้ตกลงแล้ว keyword เราต้องใส่พวก Google Ad Facebook Ad อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับหรือชื่อเฉพาะงั้นเดี๋ยวยังไงเนี่ยฝากคุณตรีชยาไปลองใช้เองเพราะว่ามาร่วม challenge แล้วยังไงก็ได้ไปลองใช้แน่นอนนะครับ
ก็ขอบคุณป๊อปสองป๊อปมากๆนะคะที่ให้โอกาสพี่นะคะพี่ครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
อืมขอบคุณมากๆเลยก็จะพยายามทำแล้วถ้าได้คนแล้วนี่จะดีใจมากแล้วจะรีบอัปเดตค่ะ
ได้
ครับ
ขอบคุณมากครับ